มากะติเด้บัดนี้ สีนั่นสีนี่บ่คือ
แม่นอยู่
เด้บัดนี้เพิ่น
เออ รถมอเตอร์ไซค์ครับเด้อ นี่ครับ เขาบ่ได้ขาย ผมก็แกะขายอะไหล่ครับ ขายล้อมันครับ ขายเสื้อ ชุดเสื้อ นี่ครับ คันนี้ผมก็จะขายยางครับ นี่ครับ นี่ครับ ยางดีๆ ครับ อันนี้ก็เรื่องเดียวเลยครับเด้อ ผมบ่ทันแกะเด้อครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะขายอะไหล่ครับ สนใจก็มาซื้อได้ครับเด้อ ยางดีๆ ก็หลายครับ นี่ครับ นี่ครับ หลายคันอยู่ครับ ไฟตาก็ยังนะครับเด้อ ไฟตา
เออ
นี่ครับ ไฟตา ของมีโอครับ
โอ้ จักแล้ว มันมีหลายอย่าง โอ้ จักสิใช้ได้ใช้บ่ได้แน่
เรือนใหม่ครับ คันนี้ไฟท้ายก็ยังครับ เมียด มีตะกร้าพร้อมนะครับเด้อ เรือนใหม่ ตะกร้าก็มีครับ นี่ตะกร้า อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ทดลองขี่แล้วครับเมื่อกี้นี่ ติดครับ ไปเบิ่งได้ครับ ในคลิป นี่ครับ นี่เป็นพัดลมแอร์ครับ ใครว่ามีพัดลมแอร์มาซื้อผมได้ครับเลยนี่ครับ นอนใส่ได้ครับ บ่ได้เสียครับ พัดลมแอร์ นี่ก็เป็นตู้เย็นครับ ผมเทิร์นไปขายครับ เครื่องซักผ้า